ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงด่านแล้ว รอเอกสารข้ามนะครับ ดูวิวครับ
ไปอันดับแรกทำอะไรพี่เราใส่เบยกันไหมเบย
เบิร์น
เบิร์นเบยพี่เบยเบย
เอาเบยแล้ว
เบยลาวเบยลาว
ก็ ส่วนมากก็ถนัด burn ไงก็เลย burn
อ๋อ
อ๋อ บัตรประชาชน ต้องยื่นผมข้ามไม่ได้เลย พร้อมครับพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ครับ
มีคนรีวิวแบบงบ500ผมไม่เชื่อครับ500ข้ามไม่ได้
หมดตั้งมาตั้งแต่สตาร์ทรถหมดเท่าไหร่แล้วพี่
ตั้งแต่สตาร์ทรถหมด 2,000 แล้วครับ
<laughs> เหลือบอก 500
ยังไม่ได้ข้ามเลยครับ
ขึ้นรถแล้วนะคะ
ขึ้นรถแล้ว
รอข้าม เกาะราว
เป็นคนที่โชคดีมากครับยืนคนเดียวทั้งรถ สุดยอด จะได้จับเงินล้านครั้งแรก ในชีวิตเดี๋ยวคอยดูกัน ผมจะเนรมิตกลายเป็นเงินล้าน <laughs> เดี๋ยวรอดู ถึงเงินล้านครับ 1,600,000ครับ
ล้านหก
ใช้ยังไงให้หมด
ล้านหก
ใช้เงินเป็นล้านนะครับน้อน
ร้อน เงินร้อนแล้วค่ะตอนนี้เงินเป็นล้าน
เงินร้อน เป็นล้านเลยเหรอพี่